บางได้เนี่ยฮะทงน้ำแข็งนะตั้งอยู่หัน
ยับเคอเลยบัดนี้นะ
น้ำ เอาออกแล้วทงน้ำแข็งนะ
บ่ได้เขาคือผู้บ่าวเขามีน้ำยาของผู้บ่าว
หกเท่าโหงูทั้งหมดเท่า
เฮ้ยยังก็ว่าไม่ดู
ชนบ่ใกล้เด้อ
บอกเรางูบ่
เท่าโหงูไอ้ตาปลาซิว
มามาบ่ใกล้รถ
เจ๊งรอดมาดิ เอาเรา
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิได้ไปบันเวียงทุกคนนะพอดี อ่าทีมงานโทรมา ว่าลาบปลากินอะไรได้ปะ อ่าเพิ่นว่ามีอัน อันนะ ผู้ใหญ่ เพิ่นเลี้ยงนะเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอะไรทุกคนกินซีนว่าอะไรก็กินซุ่ม เดี๋ยวมื้อนี้ไปกับพันแหนดนำได้ เอาเอา แนวได้สบายดี
ไปดิ
ไปทางไหน หากินซีน ลาบปากเนาะ
ทีมงานเราไปกินซีนหรือไปกินซีน
เออไปเดี๋ยวเดินทางไปมื้อนี้ โอ้รู้สึกว่าแดดนี่จ้าขนาดได้มื้อนี้เนาะ
เนี่ย
อ่ะ อ่ะเดินทางไปนำกันทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดินทางมากะหากะฮอดกะสิฮอดบ้านตะนนทุกคน เดี๋ยวจะหน่อยฮอดบ้านนี่ก็ตามอีก สองสามบ้านนะจังฮอดบ้านเวียง นี่พอเฮา ขี่มาฮอดนี่นะทุกคน จะสังเกตเห็น สังเกตเห็นป้ายนี่นะ นี่ทางเขาอันนี้สิเป็นทางเขาบ้านเมียเบาไก่นะ และส่วน ทางนี้สิเป็นบ้านเวียง หลายคนถามมาว่า มันไกลบ่จากบ้านเบาไก่ไปหาบ้านเวียงนี่นะก็บ่ไกลปานใดทุกคนนะ นี่ก็เฮาใช้เวลาเดินทางไปถามมาฮอดนี่นะ บ่เฮิงนะแป๊บเดียว น่าสิบ่ฮอดครึ่งชั่วโมงซ้ำทุกคนไปนะ นี่ก็ไปนี่ทางหน้านี่เป็นครัวอู่ นะนี่ก็จะเป็นครัวอูบ้านนะบ้านหน้าเราทุกคนนะ อ่ะตอนนี้เดินทางมาฮอด
สวัสดีทุกคน
เรือนนายพรานเพิ่นบ่ขึ้นไปของได้นี่หมูถึงแห้วติ
หมูถือแฮว
อะไร
แฮวนะแฮวแฮวขั้น
เออผ่านเลยจ้ะบ่แม่นเนาะ
ว่าไปหาเลาะหาหมูตัว รูดแต่แฮวอันจุ๊บเจ้าอันพยายามเอาไม่แฮวบอลนะ
เออ
คือว่ามาคือเราไปหาเลาะบางเคยบางเธอว่ามันหักห้องก็มีว่ะ
อืม
เฮาไปมาเฮาเงงังเงงังปะ แม่นโลดว่ะ
แม่นโลดบ่
ไปพวกสิแม่นลิแฮวทุกแฮวลิตายละ
อืมดำได้
ดำละ
อันใด
เขียวละ
โอ้แต่เสียดายเนาะ
มาเฮาเงงังงังไปโอ้ยแม่น แฮวอันนี้มีแม่นแฮวทีมงานเนาะนี่ว่าแฮวมีแม่นแฮวขั้นนี่แฮว
อืม อืม เหี่ยวแบบเขาเฮ็ดเอา
แฮวเออแฮวก็เฮ็ดเอาได้มีแม่นแฮวสปริง
อื มโอ้ยแต่เสียดายเนาะ
อืมที่ได้
อ๋อไหนได้บ่ได้ไปผู้บ่บ่ได้ไปบ้านเวียงบ่มื้อนี้
เฮ็ดเพิ่นอีก
เออว่ายันว่าไป
มีหัวมือทีบก็ลงมาตะดง
เออก็ลงมาแต่ดงเออโอเคโอเค
เฮ็ดเพิ่นมันเอง
กินชอบกินชุ่มกันนั่นแหละ
เออ
เออ
ก็มีจักมีหัวมือเพิ่นน่ะ
เออ อ่ะเดินทางต่อทุกคนนะ นี่ก็ยังบ่ไกลได้ มานี่แวะทีมงานเฮาก่อน อ่ะตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเลย เดี๋ยวไป วางเคลื่อนเบาท้องไม้เพิ่นก่อน พุ่นแหละ ถ้าอยู่บอนได้ดอก สบายดีสบายดี สบายดี ตั้งยกเรียรอเนาะโอ้ย อยู่ดีแม่อยู่ดีแม่ ดีแม่ โอ้สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
อยู่ดีไม่แห้งคือเก้าสองพันหก
เนื่องเนื่องโอกาสยังไงเนี่ยฮะ
กินคือเก้า
อย่าว่าเมีย
ยังแล้วเนาะ
ยังบ่
ไปดิสบายดี
แน่นอนแน่นอน่
อาตู้ พ่อหน้าพ่อตาเนาะ
ไหน
บ่
มาแวนแวนนี่ก่อนได้ยังสบายนะพวก
แมนคนนั้นนี่นะบ่มีทางว่าสิบ่แวนะ
บ่ บ่ว่ากันนะ บ่ร้อนไปใช่เด้ว่าอยู่วังมีผู้สาวผู้แหละว่ะ
โอ้อีตาปะซิวอ่ะนะ
อันนั้นบ่
อ่ะ ตั้งโต๊ะไปเด้อ
ไปไปหาโต๊ะนั่ง
ไม่ใช่เลย บ่อนได้มีผู้สาวแล้วมีแล้วเนาะเพิ่นนี่เนาะ
โอ้เกิดมาเพื่อสิ่งนะโดยเฉพาะ
เออสูบขึ้นไป
อันพญาอินทร์พญาแทนนั้นเพิ่นแต่งมาเรียบร้อยแล้ว
เออเพื่อครูสิ่งนี้ได้
เกิดมาสิ่งนั้นโดยเฉพาะเด้อเจ้าละเว้า
โอ้เลย
กับอิตาดอนได้
จะคือซ้ำไอ้น้องนี่เนาะนั่งนำกันเนาะ
นั่นแหละมีแต่
ว้าเนาะ
มีแต่พูดล้อๆนะมันเนาะ
บ่ส่งเดียวกัน <laughs> ส่งเดียวกันเลย
เออแม่นในลีได้
เนาะ
ตั้งตั้งแต่พูดน่ะนะแควฮักแคลฮักกะลอนพูดนะฮะ
เออ
แค่นุ่มๆหาก็ออก
บ่ควันนุ่มข้าเหี้ยวเพิ่นเว้า
บ่ แมน หักล็อกดีซะได้นะ
เออ
ล็อกควันดีซะได้นะ
ตัวล็อกเล่นตัวล็อกมันดิ
ป้าจะคือซ้ำไอ้น้องนุ่ห่วงไงเนาะ
เฮ้ยแต่ก็ไปเลยเออตูผู้นึงเขาเนาะชูหลายๆล่ะ
อ่ะคน
เนาะชูเนาะช่องสามพวก
คนลายได้มันเนี่ย
ให้หักยาอันจีนี่นะให้หักยา
มาเบ้เบ้
เอา
สบายดี
สบายดีสบายดีคนป้า <laughs> มาแต่เชิดเดี๋ยวนี้เร็วเพิ่งเป็นปีแล้วพี่เห็น
อ่าเถอะ นั่นเลยยังอ่ะเข้าใจป่า
เออต
ไปประจำการอยู่พูดเลย
เอ็ดเพอร์ตีนผู้เดี๋ยวนี้
สิว่าเป็นปียังเมียนี่ปะหมู่วาดชื่นนี่
เนี่ยนี่ป้าไหน แล้ว
แล้วเพิ่นว่านี่
แล้ววันนี้
บ่ไก่นี่
บ่
มีนี่ก็บ่บ่อดบ่อด
บ่คันว่าแบบนั้นนะ บ่คันว่าแบบนั้นบ่ห้อยเข้าใจแล้วบ่ห้อยก็โดนเติบเลยนะ
แม่นโอ้โหสมบัติสมบัติคนเงียบจิ๊บเลยยาแล้วเออ
เออ บ่ห้อยเข้าใจเลยแต่นี่นะเห็นว่าเราเงียบๆนะ
เออ
โอ้โหเดียวกันนี่แล้วบ่แต่
เออ
คือ
แต่อดแต่ทางนี้บ่อด
อ่า คือสิแม่นเต็มอิ่มเนาะแบบ จนกลมใส่โทรศัพท์เนาะ
เออหมอนี่นะบ่
อ่าบ่แม่น
โอ้ อิ่มแต่มึงคาหุ่น ลงตรงนี้หุ่น
บ่แม่นเสื่องน้ำกับประจักษ์เนาะ
โอ้คอยยั่งคอย
โอ้โม่เรียบร้อย
เออห่อเมื่ออีกโพดโพอะไรสบายดีสบายดี
สบายดีมีเห็นหน้าเห็นโนดตะเฮงละ
นั่นแหละยังวะมีมื้อนี้แหละหาก็ออกมา
เออ มาเด้อมาช้าหมดเลย
หมดเลย
เออย่างอยู่ในนี่นี่
ลุกแล้วนั่นน่ะเจอ
เห็นไหม
เออตัวนี้บ่ปลาพอดีเลย
นี่ก็ย่างนี่อันนี้มันบักลายนี่
อ๋อเบียร์จากล่างอันนี้ฮะจะเก็บอันนี้
เจ้าล่างนะเจ้าเก็บ
อ๋อเถอะ เบิ่งกินละลายยังซ้ำนี่บัดเพิ่นเอาเมียสิซ้ำได้เบิ่งเด้อ
เอออันนี้บ่คอยนะย่าเล่าแล้วไปสามปีแล้ว
เนาะ เออ
เจ้ากินแล้ว
ลุกแล้วนั่นน่ะเจอ
เออลูก
เออ
จงให้เจ้าเนี่ย
ขาดมาโลดมานี่
เออโอ้ขนาดเนาะ
การมือดื้อแล้ว
เอา อ๋อเถอะ
เออนี่เออนี่
สบายดีสบายดี
โอ้สวัสดีสวัสดี
บ่ได้ขึ้นป่า
บ่ช่วงนี้งด ยาลมลมแห้งโพด
เออ ลมแห้งเนาะ
เออ
อ่าอยู่บ้านก่อนช่วงนี้
ขึ้นไปก็มีแต่กินสายนี้นะยาลมหมดเลยสาย
เออแม่นเลย
ซอยจูว่า
หายาก
เอ๊ะ
สาย
เอ๊ะ
แล้วแต่น่ะได้ก็ได้
เดี๋ยวเฮ็ดมาเพลงก่อนเด้อ
คือหมู่แล้ว
ก็ได้นะ
ช่างช่างอีตาเนี่ยเด้อัน อันนั้นอยู่ผู้สาวกะโอ้สบายดีผู้สาวปอน
สบายดี
เดี๋ยวมางามแท้มันนี่ฮะ
โอ้ยคนเยอะขาหยองดี นี่มี่
เฮ็ดบ่ลอยอยู่คนแนมเบิ่งว่าบ่ดูแนมมาแต่ไกลก็ว่าเจ้าโลดได้เบอร์หนึ่ง
โอ
แต่พ่อ้ แต่พ่ออีตามมาซิวจังมักบ่
ย
เออ บ่ได้ไปใช่ อ่าบ่ได้เข้าป่าบ่ช่วงนี้
ยังมีได้เฮาได้มีครูเฮา
ยังเนาะ เออเอาเอาปา เบิ่งคือสิแม่นเขาเบื่อหน่ายแห้งเลยเนาะจนเขาใหญ่นี่
คนใหญ่นี่
เออ โยของแนม
บ่เบื่อนายนะทางนี้ก็เดมือไปใส่ปับปับอยู่
เคลียร์อยู่บ่ได้หยุด
เออ
อาโก
บ่ได้
โอ้ยเขาใหญ่เขาใหญ่ปอปลา
บ่ใกล้
ฮะ
ใช่
แบบนี้ได้เห็นว่าผู้ชายอยู่คือละ
เออ
มือนี้มันมันอัตโนมัติแล้ว
มันไปเองมันได้
เออ จะคือปลาหมึกนี่
เออ
โอ้ยเช้าเนี่ย
ผู้ชาย
เออ
จะพ่อเขาจะปบเนาะ
อยู่ได้
นั่นแหละเขาพบนะใหญ่นี่นะสมน้ำหนาเนาะ
โอ้ไปหมดเลย โอ้ โอ้
ย้ายยับปีโตะนะ
บ่ ผู้สาวผู้เดียวนี่แนมมึงจะคืออัน จะคือแมงวันต้อมขี่เนาะ
ญาติกันอยู่
ญาติกันอยู่
บางทีอะนะ
ปล่อยเสียปล่อยเสีย
ก้อนขี่ก้อนเดียวนี่บอก
เออ เปลี่ยนกันต้อมอยู่โอ้ย
ค่อยไปก็เด้อกันว่าจะยันเด้อ
<laughs>
ค่อยไปก็เด้อ
มา เปรียบเปรียบใช้แนวอื่นก็บอกบ่โอ้ย
เอาก็ เก็บใจก่อนขี่ไว้
แนวไหนเต็มที่แล้วบ่
อะไรวะ
เต็มที่เลย
เออกะช่ำนั้นแหละกิน
เรื่อยๆเนาะ
กินข้าวอิ่มเลยมา
เอาเอาเอา
โอ้แน่นอนบ่
แนวนั้นเลย
เราบอกไอ้ตามชื่อรอกว่า
เออ
แต่ก่อนน่ะสาวนิ่มนั่งอยู่แต่พี่นะยับเฮาเลย
เนาะ
เออ
บางได้เนี่ยหาทงน้ำแข็งนะตั้งอยู่หัน
ไอ้ยับเคอเลยบัดนี้นะ
น้ำ เอาออกแล้วทงน้ำแข็งนะ
พอได้เขาเกือผู้บ่าวเขามีน้ำยากับผู้บ่าวนะ
อันนี้เอาบ่
น้ำยาลาย
อันนี้บ่ว่านะ
กันว่ากันว่าเดี๋ยวนี้ค่อยมือก่อนเด้อ
เออ
หกเท่าโหงูทุกมันเท่า
เฮ้ยอันยังก็ว่าไม่ดู
ชนบ่ใกล้เด้อ
บอกเราว่างูบ่
เท่าโหงูไอ้ตาบาซิล
มา มามาบ่ใกล้รถ
เด็กรอดมาดิ
บ่อันนี้นะ อันนี้นะแค่ห้องงูทั้งนั้นนะหัวพญานาคเราได้ไหน
เจ้าได้พี่น้องเจ้านะ
บ่ไปเอียงน้อยขนาด
อันนี้นะโหนาพญานาค
ได้กำเลย
เออกลับก่อน
เออ
หนาวเลยนะคำเฮาคำเฮาล่ะ
เดี๋ยวพาวันกลับนายตาไก่เรากำลังได้นางไก่ผู้สาวสำน้อยเลยนะ
เออมันสิเมื่อไม่ใช่โอ้ย
เพิ่ม เพิ่มเจ๊ กลับก่อนกลับก่อน
เออฮะ
บ้านเราจะไปแรงนำเด้
เอาเรา
บ่ได้ไปทางใดเนาะ
บ่ได้ไปทางใด
จับจอดอยู่นี่แหละเนาะ
โอ้ยเนี่ยมักเลยนี่นะ ซอยซอยซอย ซอยนางก้อยนางก่อน มาเลย มีแต่ผู้สาวหมดเนี่ยนะ
ผู้สาวมันบ่เนี่ยฮะ
ผู้สาวหมด
บ่แม่นเมียเขานะ
ถ้าได้โหจะคน
เออยังบ่
ยัง
โอ้
มีมีผู้อ่านข่าวแล้วเนี่ยนะ
เออสาวงามนะ
ทีมงานเท่าข้างบ้าน
เข้าข้างบ้านของเรา
เขาข้างบ้านบ่ ว่าดอกงามบ้านนี่ก็ยังบ่มีผู้บ่าวบ่
ยัง
ฮัดดู โอ้ย ได้บ่ท้องเจ้า
น่าสนใจขนาดนั้นนะ
เออ สมพ่อยังบ่ได้ไปซะเนาะ
โอ้เรียบล้ำเรียบล้ำยัง
เออ ยึกยึกขนาดเนาะ เอาใส่ใส่เลยนะ
เริ่มมีการยากกันเกิดขึ้น
เริ่มแล้วตังก็เริ่มยับเข่ายับเข่าเลย พอดแน่
ว่าบ่ใกล้ เพิ่นจะ เพิ่นจะเสาโต๊ะตั้งนางค่อยนี่
ๆ
ล้านห้าแล้วเอา
โอ้พอใจอยู่นี่
นี่นะนั่นนี่แต่ว่าค่อย ค่อยจะได้จะได้ค่อยย่อมค่อยเมาก่อนค่อยย่อมมาเพิ่นเจ ล้านหนึ่งเอาเนาะ
อย่ามาเอาน้องทางแห่งอายก่อน เพื่อนนาคนดี ยามหัวน้องจาก น้องนาอย่าเศร้าโศกี ลงมาหากเอาอายนี้น้องจะบ่มี
นั่งไก่ผู้สาวในใจถึงขนาดเนาะยกเอายกเอา
นั่นน่ะคนหัวงูนั่นนางไก่ผู้สาวนะ เมาเฮ้ยผู้ชาวออกมือ
แน่นอนนะนี่ด้วยเนี่ย
บ่ไก่กันยกแล้วแม่อยู่ไก่กันยกเบิดเหรอ
นั่นแหละ
แม่เบิดเลย
สินใจแต่งงานสี